เฮ้ย
โอ๊ย อะไร โอ้โฮ
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนโปเกมอนทุกคนครับแน่นอนวันนี้คือสิ่งที่เรารอคอยครับ เคลย์เบิร์สนี
อา บอกเลยทุกคนก็อยากจะรอดูครับว่าเราจะเปิดได้หรือเปล่า
่ ใช่แล้ววันนี้เราจะ unbox เคลย์เบิสต์ กัน
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราต้องถามก่อนเลยอยากได้ตัวไหนครับ
ครับ โอ้โฮ ไม่เห็นต้องพูดถึงเลยครับ การ์ดสามัญประจำบ้านครับ นาจาโมะครับ <laughs>
นันจาโมะใช่แล้วนะครับวันนี้ไม่ไม่ใช่ครับพวกเราหรอกนะทุกคนน่าจะหาถ้าเป็นเทรนเนอร์ก็นันจาโมะ
แน่นอนนะครับ
นะครับแล้วก็โปเกมอนภัยพิบัติของชุดนี้ก็จะเป็นอี้หวี
ครับผม อีหวี
แล้วก็ติ่งลู่ติ่งลู่ก็เก่งเหมือนกัน
โอ้ ติงลูกเก่งมาก
เก่งมากเก่งมากเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะได้อะไรถ้าสองตัวนี้อยากได้ตัวไหนฮะ
จะได้ติ่งครับ
เหมือนกันของผมเนี่ยเล่นต่อสู้อยู่แล้ว
ครับ
อ่าก็รอตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้หรือเปล่า
นะครับ
ถ้าวันนี้เขาบอกว่าอยากได้เราได้อีกเนี่ย
<laughs>
เปิดสำนักได้นะอ่ะเราไป unbox กันเลยครับอ่ะซองแรกผมมาแล้ว
ครับผม
ทามันทูล่ามีอีกแล้วเหรอนาคานุจังอันนี้ก็มีอีกแล้วเหรอ
โอ้ ผมเล็ง ผมเล็งเล่น เล่นใบนี้อยู่นะ
อ๋อเอ้ยเขามีตัว อี เอ็กซ์ นี่หว่า
ใช่ ผมรอเล่นใบนี้อยู่
ใช่ไหมเออเออเออโอเคเปิดไปเอ้ยโซเบลด
เออ มาอย่างเท่เลยครับ
อย่างเท่ครับนี่นี่ดาบยักษ์ของนักสู้ก็คือตีหนึ่งร้อยสามพลังงาน
อืม อืม
นะครับถ้าฝ่ายตรงข้ามเป็น อี เอ็กซ์ หรือ V ก็คือบวกอีกร้อยหนึ่ง
โอ้โฮ เจ็บ ๆ ครับ
เด็ดอยู่เด็ดอยู่ผมชอบเนื้อเรื่องเขามากเลยฮะเขาบอกว่าดาบเพลิงที่แขนทั้งสองข้างเผาไหม้ด้วยความแค้นของนักดาบที่สิ้นลมก่อนที่จะบรรลุเป้าหมายคือดาบแห่งวิญญาณเลยนะแบบนี้
ทำไมครับ? อืม คานุจังนี้ก็อยากเล่นครับ นี่ได้มาแล้วเรโนล่า
นี่ เลนโทล่า
บอกเลยตัวปราบลูเกีย <laughs> การ์ดรางวัลเราเยอะกว่าอีกฝั่ง
แสงว่าเอ่อล้น
ก็สามารถลงไปนี้ได้เลย
โดดลงไปเลย
ใช่ครับ โดดลงปุ๊บเนี่ย คือมันดีตรงที่ว่าท่าของมันครับ ตีแรง ร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วเราก็ใช้ Reversal Energy อา
ใช่ อ๋อโดดลงแล้วติด reversal ตีได้คุณรู้สึกไหมว่าเลนโทล่าเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องมีร่างพื้นฐานกับร่างหนึ่ง
ทำไมครับ? ทำไมครับ?
ตัวที่แล้วเลนโทล่าก็คือถ้าอยู่ turn แรกแล้วมีบนมือเขาลงไปตำแหน่งต่อสู้ได้เลย
เหมือนกัน <laughs>
เออมันเป็นมันเป็นตัวที่มันไม่ต้องมีร่างร่างพื้นฐานกับร่างหนึ่ง
นี่ใบแรกของผมครับเป็น Pikachu ครับ แหมใครสะสม Pikachu ใบนี้อาจจะต้องเก็บแล้วครับ
อ๋อ ไป เพิ่มเข้าคอลเลกชันอีกตัวหนึ่งไอตัวนี้สวยด้วยนะอ๋อมี
<chuckles> นะครับ
Energy อีกอันหนึ่งครับ
อะไรอะ
Therapy Energy นะครับก็คือว่าจะเท่ากับพลังงานไร้สีหนึ่งลูกนะครับถ้าติดอยู่ตัวที่ติดอยู่จะไม่ติดหลับชาสับสนมีสภาวะนั้นอยู่แล้วก็จะหายด้วยหมายความว่า
ครับผม อืม
deck ลูเกียดึงมาติดก็ได้
อืม
มันไม่จำเป็นต้องติดจากมือ
อา
เออ
อาคานุจังนะครับ โปจิโอครับ นี่ซึนาบาครับ
เอ้ย ซึนาบาเขาอยู่ในไหนอะ
สนามเด็กเล่นครับ
แต่มันเป็นผีไหมเหรอ
<laughs> ก็อยากเล่นกับเด็กไง อย่าให้เด็กมาก่อกองทราย <laughs> ถ้าเกิดทำพลั่วหายก็จะปลอบใจตัวเองโดยหาสิ่งอื่น
เด็กอยากเล่นด้วยหรือเปล่า
เช่น กิ่งไม้มาปักแทนจนกว่าจะหาพลั่วใหม่ได้มีแค่นี้
ก็เด็กดีนี่
มันเด็กดีก็ใช่ครับ <laughs>
เออเออมันก็เด็กดีนะ ผมมีทีเด็ดเลยมิคารุเกะครับนี่
ผมไม่ชอบใบนี้เลยครับ <laughs>
หายนะทมินเออถ้าหากว่าโปเกมอนนี้ยังอยู่ในสนามนะ
ครับผม
ความสามารถของโปเกมอน V ที่เป็นโปเกมอนพื้นฐานทั้งสองฝ่ายความสามารถหายไปเลย
โอ้โฮ
หลักการง่ายๆ ถ้ามีถ้ามีมิคาเกะใบนี้อยู่ในสนามใช่ไหม
ครับผม
เขาลงเนโอแลนด์มาใช้ไม่ได้
อา
เอ อเอนเต้ไลโคซุยคุนวีไม่ได้เลยซาเชียนวีก็ไม่ได้เลย
อา โอ้โฮ เจ๊งเลยครับ <chuckles>
เออ นี่ทีเด็ดปะล่ะ
อุ๊ย
เฮ้ย
ผมเห็นสี สีชมพูอะ คาเนโกะครับ ภูรินครับ พลังสีชมพู ยายาโคมะ แล้วออก นี
เอออยากได้ไม่ใช่เหรอ
่ อยากได้ครับ แต่อยากได้อีกอาร์ตหนึ่งครับ <chuckles> อีกอีกอาร์ตหนึ่งเขาสวย
อยากได้
เขาสวยมากเลยนะสดใสใช
เอส เอ อาร์ใช่ไหม่ เดคานุจัง
ผมว่าท่าเด็ดน่าจะอยู่ที่ท่าแรก
อือหือ
เขาบอกว่า damage จะเท่ากับจำนวนการ์ดบนมือใบละสามใบละ
ฝ่ายเรา
สามสิบ
คูณโอ้โหสิบใบก็สามร้อยนะ แต่ว่ามันเหมือนกับบังคับให้เราไม่ใช้การ์ดอ่ะ
ก็จริงนะ <chuckles>
เออ กดดันอยู่นะ ชิลูชูรู
<chuckles> ของเหลวผิด
อ่านยากจังเลยคาเนโกะเฮ้ย
อะฮะ
เอ อาร์ โอ้ทากิงกูรูสวยมาก สวยมาก สวยมาก นี่เขาระบายสีอยู่เห็นป่ะเขาเอานิ้วระบายสีอยู่
กราฟฟิตี เออกราฟฟิตี
ใช่ใช่นี่ไงท่าไม้ตายเขา Colorful Graffiti นะครับ
อะฮะ
เฮ้ย ผมเห็น
ผมเห็นอะไรบางอย่าง
บางอย่างน่าจะหลังตัวนี้
หลังตัวนี้ ออก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เอสเอ
ทำไม
อาร์ ว่าถ้าหากว่าเป็นสีอย่างนี้
จริงเหรอ?
เออ เออเออ
อาไม่ใช่ Double Rare <chuckles> แต่ออกตัวที่ใช่
มันมันวิบวับจริงๆ
<chuckles>
ติงลู่ อี เอ็กซ์ อ่ะโอเคได้มาเป็นพื้นฐาน สองร้อยสี่สิบ อ่ะปี
ครับผม
สูงมากนะ แล้วมีธรณีต้องสาปความสามารถเขาดีมากก็คือถ้าเขาอยู่ตำแหน่งต่อสู้ ความสามารถของโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามที่มีตัวนับ damage วางอยู่ จะหายไปเลย ยกเว้นโปเกมอน
อา
อี เอ็กซ์ อันนี้มันจะทำให้เอาไปเล่นกับลูจาบูน Flying Entry
อาเตะไว้ข้างหลัง
ลงมาแล้วแปะไว้ข้างหลัง
อะฮะ
สองเม็ดตัวละเม็ดใช่ไหมอ้าวอ้าว
เฮ้ย
เปิดมาเป็นนันจาโมะทำไมคุณไม่เข้าไปสู่ เอส อาร์ ล่ะครับ
<chuckles> แหม ถ้าถัดไปอีกใบหนึ่งนะ <laughs>
<laughs> นั่นสิอันนี้บอกเลยเป็นการ meta ด้วย
แน่นอนครับ
นะครับนันจาโมะเนี่ยวิธีการใช้งานจะมีความคล้ายแมรี่อยู่
อืม ยังไงครับ?
ก็คือเอาการ์ดบนมือซับๆๆไว้ใต้กองแล้วจั่วตามการ์ดรางวัลของฝ่ายเรา
อืม โอ้โฮ
มันคือการ์ดพลิกเกมนั่นเอง
จริง อะ ผมนึกออกเลย
ใช่ ของดีของดีคือมันใส่ได้ทุก deck เลยนะครับสำหรับนันจาโมะควรจะใส่ด้วย
<chuckles> ควรจะใส่ด้วย <chuckles>
ของดีของดีปูรินครับยายาโคมะโยกิระอ้าวอี้อี้หวี
ครับผม อา อุ๊ย อุ๊ย
เออโอ้ยดวงตาเขาเป็นแบบเป็นเป็นหยกทองเลยใช่ป่ะ
ผมชอบมันสีทองเลยอะ
นี่เออน้องเขาน้องเขาเป็นปลาทองที่เป็นไฟนะครับท่าท่าที่เด็ดเขาก็คือท่าที่สองนะครับขึ้นเพลิง
อะฮะ <chuckles> ครับผม อา
ตีหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็เลือกโปเกมอนบน bench ฝ่ายเราก่อนสามตัวนะครับแล้วก็ติดพลังงานพื้นฐานไฟจากสำรับการ์ดไปตัวละหนึ่ง
ตีปุ๊บติด แล้วไงต่อ
ใช่แค่นั้นแหละ
อ้าว ร้อยเดียว
ร้อยเดียว
แต่ติดให้ข้างหลัง
ติดให้ข้างหลังสามใบเอาไว้เร่งพลังงานให้กับ deck เรา
อืม
นะครับ ก็คืออาจอาจจะเป็นโปเกมอนภัยพิบัติที่อาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก
อะฮะ
มีบันกิรัสอีกแล้วเหรอซานากิรัสครับ
<chuckles>
คานุจังครับ
ครับ
คิรินลิกกี้อุ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย เอส อาร์ ข้างล่าง โอ้โฮ
อ้าว
ดีใจด้วยครับ ดีใจด้วย คุณได้
นันจาโมโอ้โห my god ตอนแรกอ่ะผมเปิดมาเจออันเนี้ย
<laughs> ทำไมอะ?
ผมกลัวว่าจะเป็นไอ้ไอ้กุ๊กอ่ะอาจารย์อาจารย์สอนทำอาหารอ่ะเพราะเนี่ยมันมันเหมือนขนมอ่ะโอ้
กุ๊ก <laughs>
my god นันจาโมมาแล้วแบบ เอส อาร์ นะฮะ
อืม อยากให้เห็นเป็นแบบ เอส เอ อาร์ จังเลยว่าแบบมันจะอร่ามขนาดไหน
ใช่ อันนี้ เอส อาร์ ผมว่าโอเคนะผมลืมแล้วสัปดาห์ที่แล้วผมลืมผมลืมเหตุการณ์นั้นไปแล้วได้เท่านี้ผมพอใจมากๆโอ้
<laughs>
my god ผมวางไว้ตรงนี้วางยาวๆเลยผมไม่เอาออกนะ <laughs> โอ้ยนันจโมว่ะสุดยอดมากอ่า
ไปเห็นวิ้ง ๆ นี่ ๆ ๆ ปั๊บอา <chuckles>
อ่าคานุจังคานุจังเออน่ารักดีนะน้องเป็น fairy จอมกวนเก็บเศษเหล็กเออถ้าไม่ตายคาโบโดโจโอ้โฟเรทอส
อา อุ๊ย
อี เอ็กซ์ อันนี้เป็นเทอรัสตัลของเทอรัสตัลของชุดนี้นะครับเออแล้วมีสุดยอดความสามารถที่เอ่อเสี่ยงมากๆเลยนะฮะพลังงานระเบิดนะครับก็คือใช้ได้หนึ่งครั้งต่อ
อืม ครับ <laughs> ครับ
turn
อืม
แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อใช้เมื่อใช้ปุ๊บเขาจะหมดสภาพแล้วฝ่ายตรงข้ามจะได้จั่วการ์ดรางวัลด้วยนะ
มันจะครั้งเดียว <chuckles> อา
นะครับเลือกพลังงานพื้นฐานหญ้าได้สูงสุดห้าใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเราติดที่โปเกมอนฝ่ายเราตามชอบแล้วสับสำรับการ์ด
อื ม ยอมพลีชีพตัวเองเพื่อติดพลังงานให้บนสนาม
ใช่
ห้า
แต่ห้าใบเลยนะ
ห้าลูกอะ ก็เยอะนะ
เออถือว่าเอาเรื่องอยู่นะแค่แค่เสียสองการ์ดรางวัลเอง
ฉงเจี้ยน อย่างเงี้ย
อืม
อา ก็ใช้สูงสุด สี่
มันมัน combo กับฉงเจียนได้ดีมาก
อะฮะ
นะครับเพราะว่าฉงเจียนสามารถตีปิดเกมได้ใช่ไหม
ใช่
อ่าอันนี้ก็คือบึ้มแล้วติดให้ฉงเจียนแล้วตีข้างหลังแบบซ้ำ
เล่นยาว ๆ เลย
เออห้าใบก็คือสามร้อยอ่ะ
อืม
ทีเด็ดทีเด็ดตอนตอนเขาระเบิดตัวเองเขาอยู่ที่ไหนก็ได้
อา
อ่าก็คือบึ้มแล้วเอาข้างหน้าตีเลยนะครับ
<laughs> ผมจะได้ เอ อาร์ อีก หนึ่ง ใบนะครับ แล้วออก
อุ้ยสวยลิกิคิรินเฮ้ยมาเป็นฝูงเลยอ่ะอยู่ในทุ่งหญ้า
ริกิคิรินอืมฝูงยีราฟเลยนี่
โอ้โห
<chuckles>
ชอบอ่ะกูเรกูฮะวัคคาเนซึมิคุรุกิดามะโอ้ฮิโนยาโคมะอุ้ยสวยมากมีด้วย
แต่ เดี๋ยวนะ ใบนี้ ใบนี้ก็เป็น เอ อาร์ ได้เหรอ?
เออเออ
<chuckles>
โอ้ผิงไฟอยู่เฮ้ยอันนี้สวยมากเลยอ่ะเนื้อเรื่องเขาบอกว่าโปรยสะเก็ดไฟใส่พงหญ้าที่น่าจะมีแมลงอยู่
อะฮะ
แล้วพอแมลงหนีก็จับกินอันนี้น่ารักนะแต่แต่แต่เนื้อเรื่องโหดอยู่นะเออ
อืม <laughs> นี่เครื่องรางแห่งความกล้าครับ
โปเกมอนพื้นฐานบวก เอช พี ห้าสิบ
ผมไม่ชอบใบนี้นะ พื้นฐาน ห้าสิบ <laughs> โอ้
กลับมาแล้ว ติ่งลู่
น่า
ติ่งลู่สองร้อยสี่สิบติดใบนี้สองร้อยเก้าสิบเล่นแบบไม่ต้องวิวัฒนาการเลย
อืม บอกเลยอยู่
โห
อยู่กันยาว ๆ ครับ <laughs>
สุดยอด ซองสุดท้ายของผมนะครับก็มาข่าวจั๊วเลย
นะครับ มา ซองสุดท้ายของผมบ้างนะครับ
คุณอาจจะเบิ้ลก็ได้นะ
โอ๊ย ยากเหลือเกิน <chuckles> อยากให้เบิ้ลเหลือเกิน อะ มาดูกันครับ หลังจากนี้จะมีไหม วาเนเดอร์ครับ
เออ
มาต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ
แมงมุมแมงมุมโอเค
เรียบร้อยครับ
นาเกสุเกะซารุไหนมาดูกันซิได้อะไรกันบ้าง
อืม
อ่ามาโชว์กันเลยฮะ
ครับผม
ก็ผมวางผมผมวางใบเดียวก็ได้นะอันอื่นช่างมัน
<laughs> ดูเหมือนจะบด
รอดสุดๆ นันจาโมะ โอ้โหสวยมาก
อะฮะ
แต่ว่าจะไม่พูดว่าเสียดายที่เป็น เอส อาร์
อือฮึ
เอส อาร์ ก็ได้ เอส เอ อาร์ ก็ได้
ครับ
เออ นะครับ แล้วก็ตัวอื่นจริงๆผมก็โอเคเลยนะ ติงลู่
อะฮะ
นะครับ ได้เทรัสซอลด้วยนะครับ แล้วก็ เอ อาร์ ผม ผมชอบ เอ อาร์ ชุดนี้มาก ผมรู้สึกว่ามันสวยมาก
อืม
จริงๆผมชอบตัวนี้มากกว่าอีก ลิคิคิริน
น่าเอามาใช้ได้นะเนี่ย
เนอะ
อืม
เออ ตัวเนี้ย ตัวนี้สวยมากนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ชอบก็คือ ฮิโนยาโคมะนั่นเอง
อะฮะ
นะครับ
มา ส่วนตัวผมก็ชอบ รู้สึกว่า อันนี้ผมชอบสีชมพูมากเลยครับเนี่ยนี่คือ
เออชุดนี้สีชมพูเยอะจัด
ผมได้ใบ ทั้งใบ เอ่อ Double Rare ครับ อา
อืม
นี่สีชมพู โอ้โฮ
ครบเลย ตัวนี้ก็น่าจะเล่นสนุกอยู่ดีนะ เดคานุจัง อี เอ็กซ์
ครับผม
อ่า นะครับ ก็คือตีตามจำนวนการ์ดบนมือ ก็
นะครับ
น่าจะมี deck สนุกสนุกเล่นแหละ คงไม่ใช่ meta หรอกแต่ว่าน่าจะเล่นมันดี
<chuckles> ใช่ครับ
โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับการ unbox ทั้ง Snow Hazard แล้วก็ เคลย์เบิสต์ นะครับ เป็นไงกันบ้างฮะ สนุกกันหรือเปล่า ผมเนี่ยสนุกแน่นอน
สนุกแน่นอนครับ เปิดช่วงท้ายครับ อาทิตย์ก่อนผมชนะ ครั้งนี้เขาชนะจริง ๆ <laughs>
เออ เอ้ย แต่ถือว่าได้ ได้ดีทั้งคู่แหละเนาะ โอ้โห
ใช่ครับ
เป็น เป็นชุดที่พวกเราสองคนเรียกว่ารอดมากๆเออ
ครับ รอดแล้วครับ
นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเหมือนกับพวกเราด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญนะ ดูจากการ์ดหลายๆใบรู้สึกว่ามันมีอะไรน่าเล่นเยอะเลยเนาะโซเบต
อืม อา
อ่า นะครับ หรือว่าพลังงาน
ครับผม
เออ หรือว่าตัวอย่างเลนโทล่าที่แบบเออ
อา
เอามาแก้ทำตรงนู้นทำตรงนี้ได้
ใช่ครับ
และแน่นอน อ่า นันจาโมะเองก็เป็นการ์ดเรียกว่าสามัญที่ใช้ในการแก้ฝ่ายตรงข้าม อันเนี้ยน่าจะทำให้ชุดนี้ออกมาปุ๊บ หลายๆ deck อาจจะเก่งขึ้น
ครับ
มี deck ใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยแน่นอน แล้วก็อิคิลิงโกะหาเอาไว้เนอะ
อะฮะ
ในชุดนี้ถือว่าเป็นชุดที่สำคัญมาก
ครับ สำคัญจนแบบว่า
นะครับ
เรียกว่าทำให้การ์ดเกมที่เราเล่นอยู่ตอนเนี้ยสนุกมากกว่าเดิมอีกนะครับ
ถูกต้องนะครับ แล้วก็ใกล้ World Championship แล้วด้วยนะ อันเนี้ยก็เปิดแล้วลองมาจัดเล่นกันครับ วันนี้ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการ unbox ของ เคลย์เบิสต์ นะครับ
ครับ
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมาดูว่าเราจะจัดอะไรมาเล่น ในชุดนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยแต่อย่าลืมนะครับ
<laughs>
ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับเมาส์มอยหน้ายิมโปเกมอนการ์ดเกมของพวกเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้พวกเราสองคนจากไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ